อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing ครับผม อ่า วันนี้เราก็ ไปไหนเนี่ย ก็ กลับบ้านครับ กลับบุรีรัมย์นะครับผม บ้านกรวดนะครับ ด่วนบ้านกรวดครับผม นี่เราก็กำลังจะออกจากระยองครับวันนี้ครับ ไปวันนี้ครับ มีอู้ตอนมาพี่น้องเอ้ยบอกเลย ของไม่เต็มรถนะ ดูขากลับอะ เอาซะเต็มรถเลย ไม่น่าจะปิวนะ กลับบ้านครับ หลังจากเมื่อวานนี้มีเรื่อง ไม่ค่อยดีครับเมื่อวาน หลังจากทะเลาะกับเจ๊ครับเมื่อวานครับ ผมก็เลยบอกว่าไม่อยู่ครับ ผมบอกว่า ถ้าอยากจะอยู่ก็อยู่ไปครับ ผมบอกว่ากลับบ้านดีกว่าครับ อยู่ไปก็มีปัญหาครับ อยู่ไม่อยู่อย่างเงี้ย มีปัญหาทะเลาะกันทุกวันครับ แต่อยู่บ้านไม่มีนะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เวลาเราไม่พาไปไหนเขาก็งอนครับ นี่แหละตัดปัญหาไปอยู่บ้านครับ ไม่ได้ไปไหนก็ไม่มีปัญหาด้วยครับ <laughs> ใช่ไหมทุกคน ก็ อยู่ที่ไหนก็ไม่ อยู่บ้านเราสบายใจกว่าครับ ไม่ต้องหนักใจอะไรด้วย ตอนนี้ก็เจ๊เขาก็ไปแวะซื้อกาแฟให้นะครับ กลับแล้วครับพี่น้อง มายังไม่ถึงเดือนครับ กลับบ้าน น่าจะได้พอเดือนครับ น่าถึงเดือนไหม ถ้า เอฟ ซี ดูคลิปผมก็น่าจะรู้นะครับ ว่าผมมาวันไหนเนาะ นี่ผมก็เช็ครถเช็คอะไรหมดเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนนงเปลี่ยนน้ำ ผมก็เพิ่งกลับมาจากชลบุรีนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ไปชลบุรีมาครับ เมื่อคืนครับ ก็ไปแถวๆนู่นแหละ แถวศรีราชาครับเมื่อวาน เมื่อคืนครับ ไปเมื่อวานนี่แหละ ไปประมาณช่วงเย็นๆ ก็เลยบอกว่า กลับบ้านดีกว่าครับ ผมไม่อยากอยู่แล้ว อยู่ไปก็มีปัญหาใช่ไหมทุกคน ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ก็แนะนำกันมา ว่ากลับบ้านดีกว่าไปหาทีมงานโทรหนึ่งครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมที่ไม่ลืม เอ็กดัมซิ่งนะครับผม <laughs> ผมว่าถ้าไปอยู่บ้านก็น่าจะไปเปิดช่อง YouTube ให้เจ๊ทำด้วยนะครับ อีกช่องนึงนะ ก็ น่าจะเป็นช่องช่องเล็กผมนั่นแหละ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม สามสิบแปด สามสิบห้า ละ สามสิบห้า ผู้ติดตามครับ แต่ไม่ได้ลงคลิปเนาะ ผมว่าจะโปรเจกต์ก็ จะให้เจ๊ครับทำช่อง YouTube คลิปนั้นไปนะครับ ให้แกให้เขาลงวันละคลิปสองคลิปก็ ว่ากันไปครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ยังอยู่ปั๊มปตทแม่น้ำคูนะครับผม ก็จะดิ่งนู่นแหละบุรีรัมย์ครับ ค่ำคืนนี้ครับผม เออ ดิ่งบุรีรัมย์ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เจ๊ทำ ก็มี เอฟ ซี อ่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับแนะนำมาบอกว่า นั่นก็ให้ แฟนผมอะ ทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งไปเลยนะครับผมก็เจ๊เขาก็จะทำด้วยนะ ผมก็เลยบอกว่าอันถ้าอยากจะทำก็ เอาช่องเล็กที่ผมเคยสมัครไว้นะครับที่ไม่ได้ลงคลิปอ่ะก็ให้เขาทำไปนะครับให้ลงคลิปช่องนั้นไป ไม่รู้ว่าเขาจะอ่า ทำเกี่ยวกับอะไรนะส่วนมากเขาก็น่าจะทำเกี่ยวกับ เรื่องกินนะครับเรื่องทำอาหารเรื่องกินอะไรเงี้ย เอฟ ซี ว่าคือไหม ก็ให้เขาทำลงวันคลิปก็ฝากติดตามช่องนั้นด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเดินทางครับไปเรื่อยๆครับผมก็ไปเส้นนู้นแหละลำตะคองนะครับผม ผมไม่ไปเส้นทางสระแก้วนะครับผม ไม่เคยไปก็ มันขึ้นเขาด้วยเนาะ มันก็ไม่ค่อยมีปั๊มมีอะไรก็นู่นแหละวิ่งเส้นใหญ่เส้นเดียวครับ ดิ่งทีเดียวเลยตอนนี้ อันนี้ผมก็จะออกจากนี่ก็ ไปขึ้นด่วนมอเตอร์เวย์ครับไปออกนู่นแหละ แถวแถว มันจะไปลงทางด่วนสระบุรีอย่างเดียวครับ ได้กลับบ้านสักทีพี่น้อง แถวครับ ก็น่าจะไปถึงบ้านน่าจะพักผ่อนวันถึงวันสองวันนะครับผมก็ไม่แน่อาจจะไปหาทีมงานนะครับ <laughs> อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราหรอกพี่น้องจริงไหม อืมอยู่นี่มันมีปัญหาเยอะครับ มีปัญหานู่นนี่นั่นเมื่อวานนี้ผมก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะหลังจากทะเลาะกันเมื่อวานครับก่อนถามว่าหนักไหมมันก็หนักนะ เขาก็ทะเลาะอย่างเดียวเขาไม่ถามเหตุผลนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับ เนาะ ก็เลยว่าอยากไปเหรอ มันอันนี้มากครับรถมันติดนะครับช่วงเย็นนะก็รู้อยู่เขาก็รู้ครับว่ารถมันติด สำคัญว่าเราก็เป็นคนขับรถเนาะเราก็รู้ว่ามันก็จะเหนื่อยใช่ไหม ถ้ารถติดเยอะๆผมเป็นคนแบบหงุดหงิดมากนะ ในเรื่องการรถติดจริงๆครับ เดี๋ยว ดิ่ง กลับบ้านเรา ไปอยู่บ้านเราดีกว่าพี่น้อง สบายใจก็เยอะครับ อยู่บ้านมีความสุขกว่าอีกไม่ต้องทะเลาะกันด้วยอะไรด้วยนะครับ มาอยู่นี่ก็เดี๋ยวทะเลาะกันทุกวันครับมีหาเรื่องทะลงทะเลาะนู่นนี่นั่นมันมันมันหลายประเด็นครับมันหลายเรื่องนะครับ ก็กลับไปทำ YouTube เหมือนเดิมครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ซื้อกาแฟมาให้แล้ว มีแบรนด์ด้วย โอ้เขาซื้อข้าวมาด้วยด้วยเนี่ย แบรนด์มา
แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
อยู่ที่ไหนไม่เท่าสุขที่บ้านเราใช่ไหมทุกคน โอ้ไปครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับลืมเลย